โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ คิงssr บวกชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ ก็วันนี้ได้เข้ามาให้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามาในรูปแบบที่เป็นกงล้อนะฮะ แล้วก็ในกงล้อนี้นะครับจะมีของรางวัลทั้งหมด สอง ชั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูของรางวัลกันนะครับ นี่นะฮะ ในชั้นที่ หนึ่ง ก็จะมีหินปลุกตื่นนะครับ หินพัฒนาฮีโร่ แล้วก็คิงนะครับ เป็นตัวคิงระดับ ssr ธรรมดานะ แล้วก็เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแปลนอุปกรณ์นะฮะ การอัพดาว ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะครับ ชิ้นส่วนการ์ด buff นะฮะ ตัว supply กัน ตัว supply อัพดาว แล้วก็น้ำยาฟิวชั่น ตัว supply อะไร ตัวเสบียงนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ในชั้นที่ หนึ่ง ส่วนในชั้นที่ สอง นี่ฮะ ถ้าใครอยากทำ passive สองเนี่ยก็คือต้องเหมากระดานที่ สอง ด้วยนะครับ โอ้โห ต้องหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ ในชั้นที่ สอง ก็จะมีหินปลุกตื่นนะครับ สอง ลูกนะ หินพัฒนา แล้วก็เศษชิ้นส่วน ก็ของรางวัลเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมกับชั้นที่ หนึ่ง เลยนะฮะ วิธีการเล่นนะครับก็คือเราต้องได้ของรางวัลหลักนะครับในชั้นที่ หนึ่ง นะฮะ ก็คือเจ้า สาม ชิ้นเนี้ยครับ ต้องได้ให้ครบนะฮะ ค่อยจะข้ามไปขั้นที่ สอง ได้นะผมว่าโอกาสน้อยนะ ที่จะไม่เหมาของรางวัลพวกกระจิบกระจอยพวกในกงล้อเนี่ย ก็คือถ้าใครนะครับโชคดีเปิด หก ครั้งแล้วได้ของหลักในกงล้อเนี่ยครบนะครับ หก ครั้ง พวกของรางวัลเล็กๆน้อยๆในกงล้อเนี่ยก็คือเราจะได้รับทั้งหมดอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับที่โชคร้ายนะฮะก็ต้องเหมากระดานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้ใช้กี่ใบเนี่ย เห็นตัวเลขพวกนี้ไหมฮะที่อยู่ในของรางวัลก็คือใช้ สิบ ใบ สิบสอง ใบ เก้า ใบ เจ็ด ใบอะไรประมาณนี้ฮะ ของรางวัลก็จะหมด ก็เป็น step ของกงล้อเขาเนาะ ก็ต้องเอาของรางวัลยิบยิบย่อยๆให้มันหมดนะครับ ค่อยจะได้ของรางวัลหลัก ก็อย่างว่านะฮะ ใครโชคดีเปิด หก ครั้ง ถ้าได้ของหลักครบก็ได้ของรางวัลพวกนี้ไปหมดเลย อัตโนมัตินะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูตั๋วนะฮะ วิธีการที่จะได้รับตั๋วมาสุ่มในกงล้อนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะฮะ สิบสาม เดือน หก ถึง สิบสาม เดือน เจ็ด นะครับ นี่นะครับ ตั๋วรางวัลนำโชคนะครับ สามารถซื้อได้ในโซนรายวันนะฮะ ก็คือจะสามารถใช้เพชรซื้อได้ทั้งหมด เจ็ด ตั๋วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามัน reset ทุกวัน ผมว่าน่าจะทุกวันนะ เพราะมันอยู่ในโซนรายวันไง หรือว่ายังไงนะฮะ ถ้าสามารถซื้อได้ครั้งเดียว กิจกรรมเดือนหนึ่งโอ้โห ผมว่ามันก็น้อยไปนะ อย่างนี้ไม่เรียกว่าแจกนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูวันหลังแล้วกันนะฮะ ส่วนตั๋วที่ใช้แบงค์ซื้อได้นะครับ ไม่จำกัดนะฮะ จะซื้อได้กี่ใบก็ได้นะครับ อือหือ แล้วก็มันจะมีขายตรงโซนลดราคานะครับ เป็นแพ็คนะฮะ อันนี้แพ็คหกสิบเก้า บาทได้ หนึ่ง ตั๋วนะครับ อันนี้แพ็คหกร้อยสี่สิบเก้า บาทได้ เจ็ด ตั๋ว แพ็คหกร้อยสี่สิบเก้า บาทมีขายอยู่ สาม แพ็คนะฮะ แล้วก็จะได้กล่องสุ่มเศษสากลนะฮะ แพ็คละ ห้า กล่องนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ได้ไปลองสุ่มดูแล้วแหละ ประมาณ หก ใบ เจ็ด ใบ ไม่ได้หาอะไรเลยนะฮะ ไอตั๋วตรงที่มันสามารถใช้เพชรซื้อได้อะถ้ามัน reset ทุกวันนี่โอกาสได้เยอะอยู่นะครับ เพชรเราก็สามารถดองไว้ได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะก็เอามาซื้อเอามาซื้อได้นะครับ ส่วนแบงค์นี่คือต้องเติมอ่ะค่อยจะได้นะฮะ ส่วนใครที่ได้ในวันแรกนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าหมดไปทั้งหมดกี่ใบ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ